โอ้เอาไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆป๊าดพี่น้อง
หนา นี่จะปูเลย นี่เป็นก้อนเลย
คุณน่ะ อืมผู้ แม่นเบิดเลย
นี่ดูป๊าด ทั้งหลาย
ป๊า
มันจะปูล้วนๆเลยนี่
ด เบื้องหลังนี่ก็ได้ อือหือ
ตัวใหญ่พร้อม
สะใจบัดนี้
ดับเป็นแข็งเลย
มา เมนูอะไรดี คิดซอยเนี่ย หล่นนี่โบเบิดแน่นอน
บ่เบิด
เออรังสรรค์เมนูมาพี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งบ่าวเคนทำ ดักมื่นสิพากันไปดักปูจ้ะยามแลงเด้อนี่เด้อ เหยื่อของเราก็คือ ปลาร้าหรือปลาแดก นี่
เหี้ยดัก
แนวใส่ดักปลาหากคาดว่าน่าจะบ่มีดอกดักปูพี่น้อง เมื่อเช้านี่เห็นปูลงโต่งกับปูอยู่ทุ่งนามันหลาย
นี่
ก็เลยว่า
ลองดักมือ
เออ ลองดักเบิ่ง ว่าปูของเฮามีเยอะหรือยัง เท่าที่ลงโต่งหาหลายอยู่ได้เนาะ แต่บางตัวมันก็ยังน้อย
แต่ละปีได้หลายอยู่เด้
ใส่หลายๆเลยเด้อบ่เคนสติ๊กกะมาเป็นกระโจงโต โตหนึ่งอันค่ะนะ มันมีอยู่ห้าอัน
ห้อยว่าว่าอย่างนี้
วางแบบนั้นเลย นั่นแหละเอ็ดหอใหญ่ๆนะ วางลงกลางแบบนี้เลย ดักปูจ้ะ
ปู
นั่นแหละรุ่นพุ่นละ ใส่อีกก็ได้ กะเอาฮะแหละเออ เออ แบ่งได้อีกสามอันนั่นแหละ พอมีหาหลัง โอเค เขาเก็บ
โอ้
ปลาเด็กกับ
ล
ปลาเด็กอย่างเดียวก็พอแล้วแต่บังเอิญมีลำ ลำไว้เกลือเป็ดหั่นแหละจ้ะก็เลยใส่ทั้งคลุกลำเข้าไปในปลาเด็ก นี่นี่นี่มีตัวสีเข่าแล้วนี่
ำวนมาแล้ว
มีตัวสีเข่ากับดักแล้วนี่ เข่าเลยได้เนี่ยโอเคนะออกแล้ว
ดื้อเด
นั่นนั่นนั่น้น่ะ สมมติเข่าอีกแล้วนั่นน่ะ มีเด็กดื้อ เอาเดี๋ยวให้โอเคเตรียมเหยื่อให้เรียบร้อยก่อนจ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปใส่อยู่ทุ่งนาเฮานี่แหละ เอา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 ออกมา
ทางเข้าหาทางเข้าเลย
เอา
เอาเป็นดื้อ
เอา นั่นเด้หาทางเข้าเจอแล้ว
อย่าเข้าไป
นั่นดิเข้าไปแล้ว
ออกมาออกมา
ดื้อมากเลย เด็กเพียนดามาตีซะบ้าเหรอ ออกมา <laughs> หมาเลยหลังนี้มึงละ แมวเข้าไปละ
มาออกมา
<laughs>
ต้องเข้าไปติ๊ก
มันกินบ่ได้มันปลาแดก
<laughs> ยังใส่อย่างอยู่นี่ กำลังดื้อครับ
ใส่ แถวนี้เลยจ้ะนี่แถวต้นปะเขียบนี่ มือเศร้าเนี่ยมันกัดกันอยู่สองโตอยู่นี่ ไอ้ก้ามโต สาวติ๊กถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันกัดเข่าด้วยค่ะสาวติ๊กพี่น้องวะ ต้นเข่าแก่เลยเนาะบอกเคนเนาะ
แก่แล้ว
ค่อยๆค่อยๆ เอามันลงไป ลงไปให้มันเจ็บๆปูจะได้เข้าได้
ไปที่ต่อ ประมาณนี้โอเค
หลังที่สองเลยจ้ะหลังนึงใส่อยู่ ให้ข้างเฮือนเลยตรงต้นมะฮุ่งค่ะ แถวหันกับปูหลาย นี่หลังที่สอง อย่างอีกสามหลังทั้งหมดมีห้าหลัง ไป กิตเวนยามแรง พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้า อีกหลังนึงบอกเคนเอาไปใส่พูนเถอะ ฟากโต่งไปพูน สติ๊ก สาวเอานั่นใส่ ปกไว้ หญ้า ทำพาง โอ้ซิวเริ่มมา เข่าโลดซิวก็ได้ ปลาก็เข่าน้ำได้เด้อไม่ได้เอาแต่ปูเด้อ โอเคใส่ช่วงไหนก็มากิน
ฝากหวังเลยก็กบเขียบไปมันเป็นอุ่มอยู่
อ๋อ นี่เฮ็ดพางแบบนี้พร้อม
คือเข้า
<laughs> ซิวเข่าแล้วอะ
อืม
เอ้ยมันเข่าโลด เดี๋ยวหลังนึงบัดนี้
ชุบ
หลังสุดท้าย น้องคันน้ำบอกเคนเหยียบค่ะนี่แถวนี้บอกเคน เนี่ย
อะไร
เออ เอาอีกกระปู
กระปู
เห็นมันไต่ลงอยู่เมื่อกี้นี่อยู่หันตัวนึง ปลาเข่าก็ได้ไม่ได้จำกัด <laughs> ไปรอมื้ออื่นเศร้าพุ่นเลยจ้ะบัดนี้
พามายามเช้า
แม่นมาลุ้นกันแต่เช้า
ห้าหลังเนาะ
จ้าห้าหลัง มาพี่น้องแจ้งละ บรรยากาศยามเช้า อ๋อบอกเคนใส่ตรงนี้บะ หลังนี่ข้างตรง ปาด เป็นซิปอีกกระปู ปาด
นี่คือปู
ปลาเข้าไปนี่ปูกินเบิดได้นี่เนาะ
ปูขึ้นเมื่อหนึ่งข้าวไว้อยู่ตัวนึง
เออปลา ยามโต่งน้ำจ้ะ บ่ได้หยังโต่งก็มีแต่ขี้เหงื่อ กับปลาอีด ถามมาได้เนี่ย ปลาดุกน้อยสามสองนิ้วตัวนึงโต่งก็ได้ ระวังเด้อ ปาด นี่สะใจขนาดเลยวันนี้ค่ะดิพี่น้องเบิ่งแม่เบิ่งแม่
<laughs> เมนูแล้ว
สองสี่หกแปดสิบอีหลีสิบบ่อยู่ ตัวน้อยค่อยเอาไปปล่อยเนาะให้มันใหญ่ก่อนไป
ปู เนี่ย
ไปยามหลังที่สองบอกเคนชวนมายามไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน
ใช่แล้วจะส่งจากลี่เข้า
แม่นมาเบิ่งดูตรงลี่นี่ได้หยังนี่
ไปหา <laughs> มีแต่ขี้เหงื่อกับป้าอีก
ปลาอีก หน่อยลายฉันได้ปลาอีกพอมกบ่
ใช่ไหมอ่ะ
มันอยู่ในขี้เหนียวขึ้นมาโลดถ้าบอกอันนั้นเขาค่อยไปให้เป็ด
เนาะ
เออ เดี๋ยวสติ๊กสิไปเลือกเบิ่งก่อนปลาอีดพี่น้องมันอยู่ในขี้เหนียว
เฮ้ยสะใจแต่ปูนี่แหละ
แต่โอ้ยสะใจอีกกระปูนะโอ้ยคุณนะ ไปไปไป
ยังอีกสี่หลังพอ
ยังอีกสี่หลัง โอ้ยกล้าเว้าแล้วบัดนี้เมนูอยู่ในหัวเลยหล่นปูนาจ้า เครื่องเขามีวัดแล้วบอกเคนเอ้ย
อืม
หมูมีหมูมีกะทิ มีปูเดี๋ยวครบ
ครบแล้ว
เออหล่นปูนาเศร้านี่ หุงข้าวเจ้าร้อนๆ
อย่างหลังนึง เมื่อคืนนี่ก็โอ้ รุ่นนำ พี่น้อง ชาวไทยกับ ทหารแนวหน้าของเฮาเนาะที่ปกป้องประเทศไทยโอ้ย
เมื่อคืนทุกคนหัวใจคือสิเต้นรัวเนาะ
ก่อนที่จะหยุดยิง เราก็เป็นห่วงแนวหน้าของเฮาเนาะเพิ่นปกป้อง ก็บอกเคก็ไม่รับได้นอนอยู่
อืม
<laughs> หลายเที่ยงคืนผลลุ้นเป็นกำลังใจ
แล้วก็ขอสดุดี
วีรบุรุษทหารกล้าของเฮาเนาะที่สละชีพเพื่อชาติ
เนาะทั้งสิบเอ็ดนาย ณตอนนี้เนาะ
นะตอนนี้โอ้
ขอสดุดี
สะเทือน สะเทือนใจ
ทหารของเราเก่งมาก
แม่น
อ่ะ มาดูหลังที่สองบัดนี้
มาเบิ่งหลังนี้ อืมไปดูหลังคาแล้ว ปูหลายอีดีเด้หน้าเฮานี่ว่า คุณน่ะอันนี้ก็ได้
โอ้ยหลังนี้ก็เลยเฮ้ยมีปลาพร้อม
ขิง
ปลาเข็ง ดิ ปูมีตัวใหญ่อยู่สามตัวที่เหลือเป็นตัวน้อยแล้วก็ปลาเข็ง
ขิง
โอ้หมาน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 
ขึ้นไปก่อน
เอาขึ้นไปก่อน
ก่อน
หลังที่สองเดี๋ยวสติ๊กถือถังก็ได้ ไปเอาเก็บลบ ชึบ บรรยากาศ ยามเช้าเช้า เอาตั้งไว้นี่บอกเคนไปเอาหลังนั่นเลยแบบนี้ หลังที่สามที่ใส่อยู่นี่จ้ะ
ครับก็อยู่ใกล้ๆนี้
อืมใกล้ๆนะ หลังที่สี่กับโฮมโคหั่นหลังที่ห้าก็อยู่ข้างต้นมะฮุ่ง
อ๋อเธอแห้งหลาย
ป๊าด
เป็นดำ
โอ้โห เอาไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆ
น่ะนี่คือปูเลย
ป๊า ดพี่น้อง
นี่เป็นก้อนเลย
คุณน่ะ อืมผู้ แม่นเบิดเลย เป็นสาวหลังนี่ป๊าด
โอ้โหปลาทำงานขนาดเลย หาเกียรติอย่าเด้อ
นี่สิขาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้หอยเชอรี่นะ
โอเคเอา
พุ่นน่ะป๊าดพี่น้อง
ปูผลึก ตัวใหญ่ดีฮะ
ลึก <laughs> ตัวใหญ่พร้อมนะ
นี่ นี่ตัวใหญ่นี่
ตัวน้อยเขาก็เลือกบัดเลย ไปเอาขึ้นไปก็ถือได้บ่
เอา ได้
เดี๋ยวไปรุ่นข้างหลังต้นโคค่ะปูลายได้ต้นโคค่ะก็ได้
พอแล้วหลายครับ
หลายว่าคักเลยแหละมารุ่นหลังนี้ดู
มีบ่เราเนี่ยเงียบเงียบครับ อ๋อ อันนี้ก็ได้
บ่มีเงียบจ้าโห เขย่าน้ำดูเออ มันบ่เห็น ดูดิ อืม ไอ้ก้ามโตอยู่นี่ไหมยังกัดกันไม่เลิกอยู่นั่นน่ะไอ้ก้ามโต <laughs> สองโตนั่นน่ะ อยู่นี่แหละเมื่อวานมันกัดกันอยู่นี่แหละ เอาออกหอย หอยหนึ่งเก็บหนึ่งก็ได้หาหกหน่วยเลยนี่
ไว้ก่อน
ไว้ก็
มันจะยาก
ดูนะ
อืม
หลังสุดท้ายแบบนี้ไปรุ่นหลังสุดท้ายแบบนี้เดี๋ยวเอาไปรวมกันไว้ข้างบนก่อนเนาะ สี่หลังห้าหลัง ว้าตัวกินตะวัดตะไหวแบบนี้ ตัวน้อยแห้งก็ปล่อยให้มันใหญ่ซะก่อน หลังนี้ ห่างต้นมังหู ขาสติ๊กก็เด้อ อึ๊บ โอ้ โอ้ยไป อึ๊บ นี่ดิ
ไม่ เออโอ้ นี่ดิป๊าด ทั้งหลาย
ป๊า
มีแต่ปูล้วนๆเลยนี่
ด เบื้องหลังนี่ก็ได้ อือหือ
ตัวใหญ่พร้อม
ลึกพี่ล่ำพี่น้องพุ่นนะ
ตัวน้อย ตัวน้อยมีตัวสองตัวเนาะ
มาออนซอนน้ำเน่แต่ละหลัง
ตัวแม่ได้นั่นกล้ามแดงๆใหญ่ๆ
อ๋อ
กล้ามน้อยๆนี่มีแต่ตัวแม่ครับ
แม่นแต่ว่าถ้าถามว่านาเฮาถือปูกัดบ่บ่ได้เนาะบ่เคนเนาะ
บอกว่า
บ่มีจ้ะ ที่มันเป็น ที่หั่นหันบ่แม่นปูกัดคือเข่ามันบ่งอกไปนะนะ
กัด อืม อืม
แบบนี้เข่ามันบ่งอกได้เนี่ยบ่แม่นว่าปูกัดนี่นี่ นี่ดิหลายอีหลีปูนาเฮา
มันเป็นรวมกันเนาะ
ไปเอาไปรวมกันแบบนี้ หาหลังอือ
หลังเป็นโลสองโล
ลึกลึก มาแบบนี้ เอามาเทแบบนี้
เก็บหลายอย่างก่อน
โอ้ยโห หลายอีหลีหลายอีหลียอมรับ
แล้วก็ ที่ออกได้อยู่ปะครู
<laughs> เออจิกโลดอย่าจิกกว้างหลาย
เออเพราะมันมัดได้ เอาเด้อ เดี๋ยว ไป
สามที่ใส่รู้สึกว่าสิน้อยแล้วมั้งนี่ <laughs> เออหลังเดียวนึงเลยนี่
หลังเดียวนั่นนี่เนาะ
ดิ ระวังแมวคาบไปนะเอาไว้ใส่เหยื่อมันอีกหรือมันขาดไปแหละ
ขาดเลยกัดขาด
เอออีปูหนีบขาด
หายแมวลบ
นะ หลังนี่หันสี่เฉพาะตัวใหญ่ที่เหลือกันยังน้อยเนาะ
อืม โอ้ โหสะใจ
โอ้ยยังได้เปลี่ยนกำมังบึงละ
<laughs>
<laughs>
หลังเดียวนึงด้วย
ยังเต็มสามนี่บอกเคนเลย
<laughs>
อีหลีได้
หลังเดียวนี่
ผู้ <coughs> ที่ตัวใหญ่ๆทางผู้
เห็นตัวใหญ่อยู่
ฉีกเบาๆอย่าฉีกหันละเออพอพอ
มันบอกอ๋อ เป็นบางอย่างเลย เห็นไหม โหลดมาแล้ว
ธรรมดาเลยปูเนาะ ขามันเกาะได้
ไป เออ
สองหลังนี้นี่
อ๋อถ้าเหลือนี่ก็ได้ หนักตึ้ง
หลังนี้แล้วพูด กับหลังนะ หลังข้างตุ่งกับหลังสุดท้ายเนาะเอ้ยโบแม่นหลังข้างเถียง
ใช่ ข้างเถียง
กับหลังสุดท้ายหลายคู่หลังนั่นแหละ นะ
โอ้ตัวแดงๆเลยเนาะ
แม่
ลงกันเหรอ
มือใหม่ไม่ได้ลองเอาไปย้ายเบิ่งปุ๊บนาโคกเขาเบิ่งเนาะ
ใช่นะพวกเขาก็หลายนะ
ทางพุ่นเขาก็ปูหลายเด้ มีปูราชินีนำเฮาเฮานำบ่บ่เคน เฮามาปล่อยอยู่เด้ เฮ้ยมันไต่ออกได้แล้วฮะดิ มันเต็มชามเลยนะดิมันโมแม่นบ่หาตัวม่วงๆอะนะ
นั่นแหละ
ทางนาโคกนาดงเฮาพุ่นหลาย
โอ้
มือใหม่ลองเบิ่งเนาะบ่เคนเนาะ
เราไปใส่ทางคนละ
เออ
ปูใหญ่
โอ้ยมันออกอีหลีเต็มอีหลี
อีกตั้งสองหลังเพื่อเบอร์
นี่หลังนี้หลายอีหลีพุ่นนะ อุปสรรคก็คือเอาออกยากจักหน่อย มันสิติด อืออย่าออกโลด
คิดแล้ว
จ้าเดี๋ยวค่อยเก็บ
ไปบ่ทันดอก
อืม ไต่ออกแล้วสาม อืม
มา จับเอาก็ได้
เออ จับออก ของเพิ่นหนีบ เดี๋ยวสิแยกตัวน้อยกับตัวใหญ่เนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวสติ๊กสิไปเอาแนวคีบให้บอกเคนคีบก่อน แนวหนีบแนวคีบ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
แยกตัวน้อยตัวใหญ่จ้ะนับนำ
สิบสิบเอ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด
ปลาหนีบตัวน้อย เงาะ
สามเก้า สี่สิบ สี่สิบ เอ็ด นี่ตัวน้อยมัน
นี่ตัวนึงตัวเมียเออนั่นแหละ สองตัวค่ะตัวใหญ่อยู่ค่ะเนาะ สี่สิบสองสี่สิบสาม เออตัวนึง สี่สิบสี่ ที่เหลือมันน้อย
อืม
จะไปเทลงให้นาคือเก่าข้าวเขาแก่แล้วจ้ะมันบกัดแล้วเด้อ
มันบอกกัดแล้ว
เอ้ สี่สิบเท่าไหร่ก็
สี่สิบสี่
นี่นี่พี่น้องสี่สิบสี่ตัว
ตัวน้อย
แม่เจ้า สะใจ อืมเอาไปเทอันนี้ค่ะนี่อันนี้อยู่นี่ก็บ่แม่นบักยี่สิบอยู่อยู่บ่บ่อยู่
บ่อยู่แล้วน้อย
มันยังน้อย
มันยังน้อย
อืม ปีปีใดบุ มันลงตุ่งเขารุ่นนี่เลยจนดำปีนั้นค่ะ
เอาไปปล่อยก่อน
แล้วก็มีปลาเข็งพร้อม
เอาไปให้นาเลย
ปล่อยเออปล่อยลงให้นาโบโบเกลือเป็ดเด้อ <laughs> ให้มันใหญ่ก่อนเราก็ได้กินอีกค่ะนะปูก็ได้ ได้สี่สิบกว่าตัวโอ้ยหมานคักหมานคักโอเคเอาบูเบิดมันไต่อยู่นี่เออเดี๋ยวติ๊กเอ้ามันอย่างดำๆสันดอก
บะ สี่สิบห้าเลย
สี่สิบห้าตัวเฉพาะตัวใหญ่นี่ อุ้ย สะใจบัดนี้
ดำเป็นแข็งเลย
มา เมนูอะไรดีคิดซอยเน่ หล่นนี่โบเบิดแน่นอน
บ่เปิด
เออรังสรรค์เมนูมาพี่น้องกินได้มื้อนี้ก็มื้ออื่นเนี่ยแหละเหลือจากนั้นก็กินโบเบิดก็ปล่อยสันเลย นี่ดิโอ้ยหมานคือเก่าพูนะ
ได้มักจี้และจี้แล้ว
<laughs> จีเออสันเลย จีตำแจ่ว มันเลยได้ปูยำนี่ค่ะ
มันแล้ว
มันแล้วจ้ะเพราะว่าจะติ๊กเอามาแกงใส่หน่อไม้มือน่ะโอ้ยผมมันเอาค่ะ แต่ถ้ามันจักหน่อยเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดในแห้งมันกว่านี้เนาะ
นี่
เริ่มสิเข่าหูค่ะ
เดี๋ยวครับ มีอุปกรณ์ใส่ไปเรื่อยๆเนาะ
<coughs> เอ้า แม่นมือใหม่จัง
พาพี่น้องเลาะใส่ทางอื่นอีก
แต่ว่ากินตัวนี้ก่อน
ครับผม
<laughs>
เอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า